กราบสบายดี สบายดีทุกทุกท่านเนาะ สบายดีเช้าวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าที่อากาศสดใสเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าอยู่เขตอื่นสิตกอยู่บ่เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ที่เขตบ้านของหวานใจก็ตกเนาะ แล้วก็มีฟ้าลมฟ้าฮ้องเนาะ คือกับมันมีฟ้าผ่าเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าลมแฮง <laughs> ก็น่าสิตกคือกันแหละเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มเข้าช่วงฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดี แล้วก็มื้อที่เฮาสิได้รับโชคลาภคือเก่าเนาะ ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ ก็เป็นมื้อที่ดี แล้วก็เป็นมื้อพักผ่อนของหลายๆท่านเนาะ ก็เฮาก็ถึงแม้สิเป็นมื้อพักผ่อน แต่ว่าเฮาก็สิบ่หยุดได้รับโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นหุ้น VIP เนาะ ก็เฮาก็ท่านใดที่ยังแบบเล่นแนวทางของ VIP เนาะ ก็สามารถมาพิจารณาได้เด้อเนาะ ก็มื้อนี้หวานใจก็สิบอกตัวเลขไปนำ แล้วก็สิปอกหน่อข่าไปนำเนาะ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้ซื้อหน่อข่านำเขาเจ้ามันมาขายให้เนาะ ก็หาก็สิได้มาปอกกิน ก็เฮาสิ หวานใจก็สิบอกตัวเลขไปนำ แล้วก็สิให้เบิ่ง <laughs> เนาะ ว่าหวานใจปอกหน่อข่าไปนำเนาะ <laughs> ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะนี้ก็ปอกหน่อข่า สิบอกตัวเลขไปนำ แล้วก็ปอกหน่อข่าไปนำเนาะ กะอันนี้คือเป็นหน่อข่าแบบว่าเป็น เขาเอิ้นหน่อข่าป่าบ่แม่ แม่นบ่ อันนี้คือหน่อข่าอยู่ในป่าเนาะ หน่อข่าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ใผที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หวานใจได้เด้อเนาะ ก็สิลงทางเพจแน่ แล้วก็สิ <coughs> มาลงในคลิปแน่เนาะ ก็จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้หวานใจได้เด้อ เข้ามาให้กำลังใจกันแน่เนาะ ก็เมื่อวานฮานอยก็เข้า <laughs> ฮานอยมันเนาะ ที่หวานใจได้เว้าเนาะ เคยเว้าตลอดเนาะ ฮานอยมันบ่ค่อยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอย แนวทางฮานอยตัวเลขอะนะ มักสิออกตัวเก่าซ้ำๆ บางเทื่อเฮาคิดว่ามันน่าสิบ่มาดอก แบบว่าตัวเก่าเนาะ แต่ก็มาตัวเก่าแท้เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮงมาปังกันอีกเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยหรือว่าหุ้นเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอให้เป็นมื้อที่ดี แล้วก็เป็นมื้อที่พี่น้องได้รับโชคลาภเด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงปังๆ บ่ว่าแนวทางของอาจารย์หรือว่าแนวทางของหวานใจเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดี แล้วก็มีโชค ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้เนาะ หวานใจให้วิ่งรูด 3 ก็มี 31 32 34 35 37 38 แล้วก็ 39 เนาะ 31 32 34 35 37 38 แล้วก็ 39 เด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 3 เนาะ ก็เจาะให้ที่หวานใจได้อ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถเล่นได้ทั้งวันเนาะหุ้นเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นหุ้นพิเศษ หุ้น VIP เนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆ เด้อ บ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้เข้าตัวที่พี่น้องได้จิ้มลงไปเนาะ ขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เด้อเนาะ ขอให้มารอบแรกแล้วก็ขอให้เป็นรอบที่ <laughs> พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าเนาะ ว่าขออวยพรให้เด้อ ก็นี่ก็มื้อนี้เช้านี้ก็น่าสิได้หน่อข่านี่แหละเป็นเมนูเช้า <laughs> เฮ็ดแม่เมนอันหน่อข่าเฮ็ดเมนูหยังจั่งจะแซ่บแหม
ซุป
ซุปเนาะ เอามาซุปใส่ เฮาสิซุปใส่ผักก็ได้ แล้วก็เอามาแกง แบบว่าแกงคือเฮาแกงหน่อไม้เนาะ ก็แซ่บคือกันเนาะ ส่วนหลายก็ มีแต่นึ่งเอาเนาะ นึ่งแล้วก็กิน
นึ่งกับป่น
นึ่งแล้วก็กับป่น กับป่นปลาป่นหยังหั้นนะ ໃຜເຄີຍກິນແດ່ ໜໍ່ຂ່າປ່າ?
ຊີມືຄືນ.
ຄອມເມັນມາໄດ້ເດີເນາະ.
ຜູ້ໃດເຄີຍກິນໜໍ່ຂ່າໜຶ້ງກິນກັບປົ່ນ ປົ່ນປາ ປາດຸກ.
ກະບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດເນາະ ທາງບ້ານເຮົາກະຫາກິນແບບທຳມະຊາດເນາະ. ຍາມນີ້ກະຊິມີທັງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະໜໍ່ຂ່າ ແບບວ່າມີກົບມີຂຽດໄປເນາະ ແບບອາຫານທຳມະຊາດເນາະ. ເພາະວ່າຝົນກໍເລີ່ມມີແລ້ວກະກົບຂຽດກໍເລີ່ມອອກມາແລ້ວເນາະ. ເມື່ອຄືນກະເພິ່ນກໍໄປການຂຽດ.
ໃສ່ໃບມະຂາມອ່ອນ. <laughs> ແກງອຶ່ງ ໃສ່ມະຂາມອ່ອນ ໃບມະຂາມອ່ອນ <laughs> ປຸງໃໝ່ໆ ໃສ່ຜັກຕິວກໍໄດ້
ເນາະ. ເຮົາກໍຊິປອກແບບ ໃຫ້ປອກແບບອ່ອນໆແບບນີ້ເລີຍເນາະ. ນີ້ ແມ່ເພິ່ນມາປອກຊ່ອຍ. ອັນນີ້ຄືໜໍ່ຂ່າປ່າເນາະ. ອັນນີ້ສ່ວນ ອັນໂຕນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄວ້ໃສ່ກັບເຂົ້າເນາະ ເປັນປະເພດແບບອັນນີ້
ແກ້ເໝັນແກ້ຄາວ
ແກ້ຄາວ. ມັນກະ ມັນອ່ອນ ມັນກະແຊບຢູ່ເດ້. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຫວານໃຈ Channel ສາວລາວນຳແດ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີກັບນິເຄອິຫຸ້ນ VIP ມື້ນີ້ເດີ.